ท่านผู้ชมครับระวังภัยจุดอันตรายวันนี้ครับผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ถนนเล้าหมูครับซึ่งเป็นถนนที่เชื่อมระหว่างถนนแพรกษาไปยังซอยมังกรในจังหวัดสมุทรปราการครับและถนนแห่งนี้ครับเป็นที่ตั้งเขตเทศบาลตำบลแพรกษาครับและตรงจุดนี้เองครับเป็นจุดที่มีชาวบ้านร้องเรียนมาครับว่าถนนตรงเส้นนี้ครับมีอาการผุพังรวมไปถึงเกิดอุบัติเหตุบนเส้นนี้บ่อยมากครับเดี๋ยวเรามาสำรวจเส้นนี้กันครับตามผมมาครับ ถนนแห่งนี้มีความยาวประมาณ1 กิโลเมตรเป็นจุดที่ชาวบ้านใช้เป็นเส้นทางสัญจรเข้าออกหมู่บ้านตลอดทั้งวันส่วนสภาพถนนที่เกิดขึ้นเป็นเพราะรถบรรทุกวิ่งเข้าออกเป็นประจำทั้งที่มีการใช้ barrier ปิดทางห้ามรถบรรทุกวิ่งแต่กลับถูกคนขับรถบรรทุกยก barrier ออกทำให้ถนนกลายสภาพเป็นอย่างที่เห็นครับซึ่งผู้ขับขี่ต้องเบี่ยงรถเข้ากลางเลนเพื่อหลบหลุมและต้องชะลอหากมีรถสวนกันทำให้การจราจรติดขัดครับ
ก่อนช่วงนั้นนี้มันดีกว่านี้ครับดีกว่านี้ก็แต่มันเขา เอาไอ้ตัวนั้นมากั้นไม่ให้รถใหญ่วิ่งไงฮะเขาก็ติดป้ายว่าเฉพาะรถเล็กไงฮะ แต่พอดีมันมีรถใหญ่มาวิ่งก็เลยปล่อยเขาปล่อย
คือตอนนี้ก็เป็นรถใหญ่มาวิ่งก็เลยเป็นอย่างนี้ไปเลย
ครับเป็นอย่างนี้
แล้วสาเหตุที่มันพังเกิดจากอะไรอะพี่
ก็คือมันเทออกด้านข้างหมดอ่ะเป็นที่ มันโดนฝนแล้วอย่างมันก็เทออกด้านข้างหมดเลย
รถบรรทุกนี่เกี่ยวด้วยไหมพี่
ตอนนั้นแรกๆเขาไม่ให้รถหกล้อเข้ารถบรรทุกเข้าอ่ะแต่ตอนนี้เห็นรถบรรทุกแอบเข้ามันก็เลยเป็นอย่างนี้แหละมีส่วนด้วยแหละ
พี่อยากให้มันแก้ตรงไหนดีไหมพี่
ก็เนี่ยเรื่องนี้แหละสำคัญแล้วคือการไม่ให้รถใหญ่เข้าแค่นั้นก็จบแหละ
ท่านผู้ชมครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งตัวอย่างนะฮะที่ถนนเป็นหลุมครับภายในซอยเล้าหมูแห่งนี้ครับและตรงจุดนี้เองฮะเป็นจุดที่ทางรถที่ใช้สัญจรไปมาครับต้องหลบเลี่ยงเพราะว่าจุดตรงนี้เองทำให้เกิดอุบัติเหตุมาแล้วหลายครั้งครับ ชาวบ้านที่ใช้เส้นทางในการสัญจรบอกว่าการใช้ถนนเส้นนี้อันตรายยิ่งในเวลากลางคืนหากคนไม่ชำนาญเส้นทางมีหวังเกิดอุบัติเหตุอย่างแน่นอนรวมถึงคนที่ใช้เส้นทางอยู่บ่อยครั้งอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาซ่อมถนนอย่างน้อยก็เป็นการชั่วคราวครับ แล้วอันตรายไหมพี่ดูอย่างนี้
อันตรายอันตรายครับ อันตรายเลยเมื่อกี้ทั้งโค้งนั้น ก็อันตรายกัน
เราใช้เส้นทางนี้บ่อยไหมฮะ
นานๆจะเข้ามาเทครับเนี่ยผมเพิ่งจะเห็นเนี่ยครับแล้วทุกที่มันจะไม่เป็นอย่างนี้นะ ทุกที่มันจะดีกว่านี้
ไม่ได้คิดว่ามันตอนแรกมันจะเป็นหลุมเล็กๆนะครับพอดี เวลาจังหวะที่รถมันย่ำเหยียบอยู่บ่อยๆมันก็จะ วงเป็นวงกว้างออกมานะครับ
แล้วพี่เคยเกิดอุบัติเหตุบ่อยไหมพี่พอเป็นถนนเป็นอย่างนี้
<coughs> น่าก็ดูเนี่ยเห็นเนี่ยนะเห็นไหม อย่างนั้นนะบางทีรถวิ่งมาเร็วๆเนี่ยเบรกไม่ทันก็ลงไปเลยเสียหลักเขาแม่ ครับผม
อันตรายเหมือนกันใช่ไหมพี่
อันตราย
อยากให้แก้ตรงไหนไหมพี่ถนนเส้นนี้
คิดว่าก็อยากจะให้ซ่อมอะฮะผม อยากจะให้ซ่อมแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไว้ก่อนมันอันตรายมากเลยเป็นหลุมเป็นบ่อยนะ
และทั้งหมดนี้ครับคือเสียงของชาวบ้านที่ใช้เส้นทางนี้ทั้งเวลากลางวันและกลางคืนนะฮะในการสัญจรไปมาก็คงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับเข้ามาบูรณะซ่อมแซมถนนเส้นนี้ใหม่เพราะชาวบ้านนะฮะต้องการที่จะไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำรอยอุบัติเหตุที่เคยเกิดขึ้นมาในซอยแห่งนี้ครับวันนี้ขอบคุณคุณสังคมเพชรศรีกองถ่ายภาพวรพันธ์สุขแก้วขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ